บางคนนี่มันเฮ็ดเวียกดี ซื่อสัตย์สุจริตบ่เอาของไผเฮ็ดเวียกมีผลสำเร็จ แต่ว่ามักเว้าซื่อ เป็นต้นแม่นเว้าบ่ถือกับหัวหน้านั่นแหละเท่านั้น แนวคิดการเมืองบ่หนักแน่น อันนี้เห็นว่าเฮาสร้างค่านิยมไปเฮ็ดให้คนเฮานี่มันเป็นคนบ่สัตย์ซื่อ เป็นคนขี้ตั๋วหลอกลวงกัน อันนี้พวกสหายว่าบางคนก็โอ้อันนี้มันย้อนเศรษฐกิจตลาดมันมาเฮ็ดให้คนเฮานี่ตั๋วต้มหาเงินหาคำมันบ่แม่นแนวนั้น พวกสหายเบิ่งประเทศญี่ปุ่น เขาก็พัฒนาเศรษฐกิจตลาดเท่าใดมา แต่ว่าไผก็ต้องย่องว่าวัฒนธรรมของญี่ปุ่นมันเป็นอะไร เขายังจื้อว่าอ่านถึงบทหนึ่งว่ามีเด็กน้อยคนหนึ่งมันระหว่างหกเจ็ดปี มันหิวข้าวมันนุ่งโสร่งเสื้อขาดพ่อแม่มันตายหมดมันจัดแถวอยู่หลังพุ่น หมอนักข่าวนึงเห็นแล้วเอาข้าวจี่ให้มัน แทนที่มันจะกินนะมันหิวมันบ่มันไปปะไว้อยู่บ่อนส่วนรวมพุ่นมันว่ามีหลายคนก็จัดแถว ยังหิวกว่าหลานอีก อันนั้นมันแม่นหยังมันแม่นบ่มันย้อนเศรษฐกิจตลาดและเฮ็ดให้คนเฮามันแม่น หรือว่าย้อนระบบการศึกษาของพวกเฮา